Record ครับ ก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราพบกันในวิชาภูมิศาสตร์นะครับ ใน ชั่วโมงก่อนนะครับ เราเรียนในเรื่องของ ทวีปเอเชียนะครับ แล้วก็ลักษณะภูมิอากาศลักษณะทางสังคมนะครับ ด้านต่างๆนะครับ ก็ภูมิภาคเอเชียนั้นแบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาคนะครับ เราก็เรียนกันไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาเริ่มต้นกับอีกหนึ่งทวีปนะครับ ที่สำคัญของโลกนั่นก็คือทวีป ออสเตรเลีย และโอเชียเนียนะครับ ระหว่างออสเตรเลียและโอเชียเนียนั้นมันเป็นอันเดียวกันหรือมันแยกกันยังไงเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันนะครับครับในภาพเราก็จะเห็นนะครับว่าหลักๆนะครับทวีปของโลกเราก็มีหลายทวีปนะครับ ตัวอย่างเช่น ทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับ ดูตามลูกศรนะครับแอฟริกานะครับ ยุโรปแล้วก็เอเชียที่เราเรียนกันไปนะครับ ส่วนออสเตรเลียอยู่ตรงไหนไปดูกันนะครับ นี่ออสเตรเลียอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนออสเตรเลียก็คือประเทศที่เป็นประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นประเทศอื่นอีกนั่นก็คือประเทศนิวซีแลนด์นะครับถูกตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นหมู่เกาะต่างๆที่เรารวมกับทวีปโอเชียเนียนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการแบ่งยังไงเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรามารู้จักกับทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียก่อนนะครับเริ่มต้นหลักๆครูขอโฟกัสไปที่ออสเตรเลียก่อนนะครับ ทวีปออสเตรเลียเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องทางภูมิศาสตร์เราไปเรียนด้านประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียนิดหนึ่งนะครับ ว่าอยู่ดีๆแล้วทวีปนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ คลอดิอุส ปโตเลมีนะครับก็เป็นผู้ที่ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปนี้ไว้เป็นคนแรกนะครับจากหลักฐานนะครับ แต่เขายังไม่ได้เรียกว่าทวีปออสเตรเลียครับแต่มันมีชื่อเรียกที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักครับแต่มันปรากฏในแผนที่โบราณของเขาแล้วนะครับสำหรับปโตเลมี ดูหน้าตานะครับก็จะเป็นพวกชาวกรีกแล้วครับ ต่อไปนะครับ ในพ.ศ. 2149 นะครับกัปตันที่ชื่อว่า วิลเลียมเจซูนนะครับซึ่งเป็นชาวดัตช์เนี่ยก็ได้ไปค้นพบทวีปออสเตรเลียนะครับโดยท่านสำรวจไปทางตอนเหนือนะครับแล้วก็ทางตะวันตกนะครับ แล้วก็เรียกบริเวณแถบนั้นว่านิวฮอลแลนด์นะครับแต่ปรากฏว่าบริเวณที่เขาไปพบเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งครับ เขาก็จึงคิดว่ามันไม่มีอะไรครับไอ้ดินแดนแถบนี้เขาก็เลยไม่ได้สนใจนะครับแต่ตั้งชื่อไปแล้วแหละว่านิวฮอลแลนด์นะครับเนื่องจากท่านเป็นชาวดัตช์นะครับดัตช์ก็คือพวกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับหรือเนเธอร์แลนด์ที่เรารู้จักกันดีนะครับต่อมาครับ นี่คือหน้าตาของท่านวิลเลียมเจซูนนะครับ จากนั้นครับแอเบลเจสันแทสมันนะครับก็เป็นคนแรกครับที่ล่องเรือมาแล้วก็ สามารถล่องเรือได้รอบ ทวีปออสเตรเลียเป็นผู้คนแรกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือท่านยังพบกับเกาะที่สำคัญอีกหนึ่งเกาะนั่นก็คือเกาะแทสมาเนียนนั่นเองนะครับ นักเรียนจะเคยได้ยินแว่วๆนะครับอย่างเช่นในการ์ตูนนะครับที่เขาเรียกว่า Tasmanian Devil นะครับซึ่งมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในเกาะแทสมาเนียนนี่นะครับ ต่อมานะครับในพ.ศ. 2313 นะครับกัปตันที่ชื่อว่ากัปตันเจมส์คุกนะครับก็ได้เดินทางมาสำรวจแล้วก็ เรียกกันได้ว่ายกย่องว่าให้ ท่านกัปตันเจมส์คุกเนี่ยครับเป็นผู้ที่ค้นพบออสเตรเลียจริงๆจังๆนะครับครั้งแรกแล้วก็ทำการทำแผนที่นะครับ แล้วก็ชายฝั่งทางด้านตะวันออกของออสเตรเลียนะครับแล้วก็ได้ประกาศพื้นที่ส่วนนั้นนะครับ ว่าเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั่นเองแหละครับแล้วก็ตั้งชื่อแถบนั้นว่า New South Wales นะครับ เพราะนั้นเขาจึงยกย่องว่าให้กัปตันเจมส์คุกเนี่ยเป็นผู้ที่ค้นพบออสเตรเลียเป็นคนแรกเนื่องจากไปพบบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ของออสเตรเลียนั่นเองแหละครับก็คือหน้าตาของท่านกัปตันเจมส์คุกนะครับเราจะเคยได้ยินในภาพยนตร์นะแต่ไม่รู้นักเรียนเคยได้ยินหรือเปล่านะครับ รุ่นครูเนี่ยจะได้ยินบ่อยนะครับเอามาทำเป็นหนังบ่อยนะครับ หลังจากนั้นครับชาวยุโรปกลุ่มแรกๆที่มาอยู่ในแถบออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกนักโทษการเมืองครับแล้วก็พวกนักโทษที่ทำผิดเล็กๆน้อยๆนะครับถูกเนรเทศให้มาอยู่ในทวีปออสเตรเลียบริเวณที่เป็นเมืองพอร์ตแจ็กสันนะครับต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นรัฐนิวเซาท์เวลส์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็จะเริ่มต้นจากพวกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับที่เข้ามาอยู่ ออสเตรเลียนะครับเป็นทวีปที่เล็กที่สุดนะครับมีพื้นที่ 8.5 ล้านตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับมาดูหน้าตาคร่าวๆก่อนนะครับของทวีปออสเตรเลียโอเค มาดูอาณาเขตติดต่อครับของทวีปออสเตรเลียด้านเหนือนะครับเราก็จะพบว่าจะติดกับทะเลติมอร์ซึ่งอยู่ติดแน่นอนแล้วครับ ติดกับเกาะติมอร์นั่นเองนะครับของประเทศติมอร์ตะวันออกแล้วก็ส่วนหนึ่งของอาเซียของ อินโดนีเซียนั่นเองนะครับแล้วก็ติดกับ ทะเลคอรัสในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ต่อไปครับทางใต้ก็จะติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกเช่นกันนะครับแล้วก็ติดกับ Great Australian Bight ด้วยนะครับโอเคต่อไป ด้านตะวันออกนะครับก็จะติดกับทะเล คอรัสนะครับแล้วก็ทะเลแทสมันนะครับก็ติดกับมหาสมุทรใหญ่ก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองครับทางด้านใต้ก็จะติดกับทะเลโมลุกะนะครับแล้วก็มหาสมุทรอินเดียนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ นี่มาดูพื้นฐานนะครับ การปกครองของออสเตรเลียก่อนนะครับออสเตรเลียจะมีการแบ่งเป็นรัฐสำคัญสำคัญนะครับมาดูเริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือรัฐอันนี้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้เรียกว่ารัฐ เวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับ มีเมืองสำคัญก็คือเมืองเพิร์ธนะเราจะเคยได้ยินนะครับถ้าเราดูทีวีบ่อยๆเนี่ยนะ ต่อไปครับเมือง Northern Territory นะครับเมืองสำคัญก็คือเมืองดาร์วินนะครับ ต่อไปครับเมือง กวีแลนด์นะครับเมืองกวีแลนด์ก็จะมีเมืองสำคัญก็คือเมืองบริสเบนนะครับต่อไปรัฐเซาท์ออสเตรเลียนะครับก็จะมีเมืองสำคัญก็คือแอดเดเลดนะครับอยู่ตรงนี้ ต่อไปครับเมืองสำคัญที่มีคนอยู่แล้วก็เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงนั่นก็คือนิวเซาท์เวลส์ที่เรารู้จักกันเมื่อสักครู่นี้นะครับนิวเซาท์เวลส์ก็จะมีเมืองสำคัญ2เมืองเมืองหลวงเลยก็คือชื่อว่าเมืองแคนเบอร์รานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับแล้วก็มีเมืองรองที่สำคัญนั่นก็คือเมืองซิดนีย์ที่คนชอบไปเที่ยวกันนะครับอีกหนึ่งรัฐนะครับที่สำคัญก็คือรัฐวิกตอเรียนะครับก็จะมีเสี้ยวตรงนี้เล็กๆนะครับ รัฐวิกตอเรียเนี่ยก็จะมีอากาศดีแล้วครับเดี๋ยวจะค่อยไปเรียนกันเนาะ นะครับมีเมืองสำคัญก็คือเมืองเมลเบิร์นนะครับ ชื่อเมืองก็รู้แล้วว่าอากาศมันดีนะครับก็แสดงว่ามีต้นเมลเบิร์นมากซึ่ง ชอบภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งรัฐที่สำคัญแล้วก็แยกตัวออกจากแผ่นดินใหญ่ของทวีปออสเตรเลียนั่นก็คือ เกาะแทสมาเนียซึ่งเป็นจัดให้เป็นหนึ่งรัฐเลยนะครับมีเมืองสำคัญก็คือเมืองโฮบาร์ตนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของออสเตรเลียนะครับในส่วนของที่เป็นรัฐออสเตรเลียนะครับยังไม่เกี่ยวข้องกับประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ส่วน โอเชียเนียนะครับยังไม่รวมนะครับ อันนี้ครูแนะนำให้รู้จักเพราะนั้นรัฐสำคัญของทวีปออสเตรเลียก็จะมีประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะครับเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ1ประเทศ ประกอบกับนิวซีแลนด์แล้วก็หมู่เกาะต่างๆที่กระจายตัวอยู่ใน มหาสมุทรแปซิฟิกที่เราเรียกกันว่าโอเชียเนียนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับที่เป็นกลุ่มหมู่เกาะต่างๆนะครับที่กระจายตัวอยู่ในทวีปของโอโซนโอเชียเนียนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามากว่า มีกันมากมายเลยนะครับกระจายตัวอยู่นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น2-3กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร1กลุ่มนะครับแล้วก็กลุ่มที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่กระจายตัวออกไปยัง ฝั่งตรงข้ามของเส้นแบ่งวันที่นั่นเองเราจะเห็นนะครับเนี่ยที่ครูลากให้ดูตรงนี้นะครับคือเส้นแบ่งวันที่โซนนี้ก็จะเป็นกระจายตัวไปยังในแถบที่ใกล้ๆกับ ทวีปอเมริกาด้วยนะฮะเขาก็จะจัดให้อยู่ในโซนที่3นั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูกันว่ามันแบ่งโซนเนี่ยดูถ้าดูภาพนี้นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะฮะ ใน3กลุ่มที่เราเรียกกันว่าโอเชียเนียเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มที่1นั่นก็คือกลุ่มที่เรียกว่าไมโครนีเซียนั่นก็คือกลุ่มที่อยู่ตอนเหนือของเส้นศูนย์สูตรนั่นก็คือกลุ่มนี้นะครับก็จะมีหลายเกาะหลายประเทศนะครับกระจายตัวกันนะครับ อย่างนะครับ เช่นประเทศปาเลานะครับ ไมโครนีเซียนะครับ กลุ่มเกาะไมโครนีเซียนะครับ แล้วก็หมู่เกาะมาเชลนะครับ คิริบาตี แล้วก็นาอูรูนะครับ ชื่อไม่ค่อยคุ้นเนาะ นะครับ ต่อมานะครับ อีกกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเมลานีเซียนะครับ อยู่ทางตอนใต้ของเส้นศูนย์สูตรเนี่ยบริเวณนี้นะครับแถบนี้จะเรียกว่าเมลานีเซียนะครับ เหตุที่เรียกว่าเมลานีเซียมันมาจากคำว่าเมลานินนะฮะ เมลานินก็คือ มันเป็นชื่อของ เม็ดสีที่อยู่ในผิวหนังของคนนะครับ นั่นก็คือเขาก็เป็นชื่อเรียกสำหรับผู้ที่มีเม็ดสีมากก็คือคนที่มีผิวดำนั่นเองนะครับแถบนี้ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะผิวดำนะครับ ก็จึงเรียกว่าเมลานีเซียนะครับ อยู่บริเวณใต้เส้นศูนย์สูตร เช่นประเทศปาปัวนิวกินีนะครับ ก็จะครึ่งหนึ่งนะครับของเกาะปาปัวนะครับได้นะครับ ฟิจิ นูวาตูหมู่เกาะโซโลมอนนะครับ เรียกกันว่า Black Island นั่นเองนะครับ กลุ่มแถบนี้นะครับ ประเทศแถบนี้นะครับ ประชาชนเขาเนี่ยจะมีผิวดำนั่นเองนะครับ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือกลุ่ม โปลินีเซียนะครับ หรือโปลินีเซียนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามเส้นแบ่งวันที่นั่นเองนะครับ ก็คือกลุ่มใหญ่แถบนี้นะครับ กลุ่มโปลินีเซียเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามเส้นแบ่งวันที่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ หลักๆประเทศสำคัญก็จะมีนิวซีแลนด์ด้านล่างสุดนะครับ ซามัวตองกา ตูวารูนะครับ ตูวารู แล้วก็ หมู่เกาะอื่นๆ ก็จะกระจายตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ นี่คือวิธีการแบ่งในส่วนที่เราเรียกกันว่าโอชิเนียนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังข่าวหรือว่าดูข่าวหรือว่าได้ยินจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้เราเข้าใจว่าถ้าเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศเมลานีเซียโปลินีเซียไมโครนีเซีย ก็คือให้เราเข้าใจ กลุ่มเกาะต่างๆ ที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้มาดูในส่วนของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์นะครับเขาบอกว่ามีลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็น2ส่วนนั่นก็คือเกาะเหนือกับเกาะใต้นะครับ โดยมีช่องกั้นกลางระหว่างกันก็คือช่องแคบที่เรียกว่าช่องแคบคุกแน่นอนครับ ก็ตั้งตามชื่อของกัปตันคุกนั่นเองครับ นะครับ มาดูภาพตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับเป็นประเทศสวรรค์ของหลายๆคนที่อยากจะไปเที่ยวนะครับ ภาพติดตาคนเราก็จะคือก็จะมีลักษณะของอากาศที่ดีนะครับ เย็นสบายนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงแกะที่สำคัญนั่นเองนะครับนี่แหละ ต่อไปครับ เกาะเหนือนะครับมาหัวอธิบายเกาะเหนือก่อนนะครับ ด้านบนเกาะเหนือนะครับ เป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ครับ อยู่ตามชายฝั่งทะเลนะครับ มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ มากกว่าเกาะใต้นะครับ ทางตอนกลางของเกาะจะเป็นที่ราบสูงนะครับแหล่งภูเขาไฟแล้วก็ทะเลสาบโรโตรัว หรือที่เรียกกันว่ากีเซอร์หรือน้ำพุร้อนนะครับ หรือมีโคลนเดือดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับ คนในแถบนี้จะเรียกว่ากีเซอร์นะครับ คนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับมีภูมิอากาศสวยงามครับ แล้วก็มีธุรกิจที่สำคัญปศุสัตว์ที่สำคัญก็คือการเลี้ยงแกะนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นตัวอย่างของเกาะภูเขาไฟนะครับที่อยู่ในแถบเกาะเหนือนะฮะ แล้วก็ลักษณะของ ที่เราเรียกกันว่าทะเลสาบโรโตรัวกีเซอร์นะครับหรือน้ำพุร้อนโคลนเดือดนั่นเองนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ส่วนเกาะใต้ครับมีลักษณะคล้ายกับคาบสมุทรสแกนดิเนเวียนะครับในแถบยุโรปนั่นเองนะครับ กล่าวก็คือว่าเขามีทะเลสาบนะครับมีน้ำตกนะครับชายฝั่งทะเลฟรอสนะครับแล้วก็มีแนวเทือกเขา แอลนะครับทอดยาวนะครับมีลำธาร น้ำแข็งปกคลุมด้วยนะครับ มียอดเขาที่สูงสุดนั่นก็คือยอดเขาคุกนะครับโดยมีที่ราบ แคนเบอรีนะครับเป็นเขตเกษตรในการเลี้ยงแกะสำคัญนั่นเองนะครับในแถบนี้ก็เป็น ลักษณะ สวยงามเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่า มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายกับทางทวีปยุโรปเลยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ราบนะครับ ภูมิอากาศนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจากลมประจำถิ่นนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ทำให้มีความชื้นก็มาจากทะเลนะครับมีฝนตกสม่ำเสมอตลอดทั้งปีครับ เรื่องของการปกครองเนี่ยนะครับก็มีลักษณะของเป็นรัฐเดี่ยวนะครับมีเมืองหลวงที่สำคัญก็คือกรุงเวลลิงตันนะครับอยู่ที่เกาะเหนือนั่นเองครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลพื้นฐานสำคัญให้เรารู้จักนิวซีแลนด์ก่อนนะครับ อันนี้ครูพูดไปแล้วนะลักษณะของการแบ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลให้เรารู้จักพื้นฐานสำคัญของทวีปออสเตรเลียแล้วก็ ในโซนโอเชียเนียกันก่อนนั่นเองนะครับซึ่ง เราสรุปกันสั้นๆก่อนนะครับในเรื่องของ ทวีปออสเตรเลียก็จะประกอบด้วยประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ แล้วก็มีส่วนของเกาะแทสเมเนียนนะครับ ในส่วน อื่นก็จะมีประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งมีลักษณะการแบ่งเป็นเกาะเหนือและเกาะใต้นะครับและที่สำคัญอีกนั่นก็คือในส่วนของโซนโอเชียเนียนั่นเองนะครับที่มีการแบ่งลักษณะเกาะต่างๆออกเป็น3โซนนั่นก็คือมีโซน ไมโครนีเซียโปลินีเซียแล้วก็เมลานีเซียนั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับพวกเราก่อนนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราจะมาเจาะลึกในส่วนของตัวทวีปออสเตรเลียนั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศของออสเตรเลียนะครับว่ามีลักษณะภูมิประเทศลักษณะ บริเวณไหนบ้างที่มีส่วนสำคัญอย่างไรนะครับไปดูกันเลยนะครับในส่วนที่1นะครับในเรื่องของที่ราบสูงแล้วก็ทะเลทรายทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ที่ราบสูงแน่นอนแหละครับก็ต้องแห้งแล้งแน่นอนนะฮะแล้วก็ทะเลทรายก็แน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกันเขาบอกว่าในแถบนี้นะครับเป็นพื้นที่สูงนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับครอบคลุมพื้นที่มากถึงครึ่งทวีปเลยนะฮะจะสังเกตจากภาพนะครับเนี่ย จะกินพื้นที่กว้างมากนะฮะ โดยพื้นที่ราบสูงนะครับในแถบนี้นะครับมีระดับความสูงมากอยู่ทางด้านทิศตะวันตกดูตามลูกศรนะครับแถบนี้ก็จะสูงมากนะครับ แล้วก็จะค่อยๆลาดเทไปทางด้านทิศตะวันออก ทางนี้ก็จะเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะครับ <laughs> โดยมีแนวเทือกเขาที่สำคัญ ซึ่งมันทำให้พื้นที่แถบตะวันตกตรงนี้มันสูงเนี่ยนะครับนั่นก็คือแนวเทือกเขาแฮมเมอรี่นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้แน่นอนนะครับ ถ้ามันมีแนวเทือกเขาอยู่ริมแถบพื้นที่นะครับด้านพื้นที่ด้านในเนี่ยซึ่ง มันเป็นพื้นที่ที่มันถูกเทือกเขาปิดกั้นเนี่ยด้านในก็จะไม่ได้รับอิทธิพลจากความชื้นจากทะเลมากนักนะครับ ด้านไหนก็ต้องแห้งแล้งนะครับอย่างที่เราเรียนทฤษฎีที่เราเรียนกันนะครับ แนวกั้นลมนะครับด้านหลังของภูเขาหรือเทือกเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ แนวเงาฝนนั่นเองนะครับมันจึงเป็นทะเลทรายแล้วก็ที่ราบสูงทางตอนกลางนะครับทางของทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะมีทะเลทรายขนาดใหญ่ครับนะตรงนี้แหละครับที่ครูพูดถึงนะที่ทำให้อิทธิพลมาจากแนวการกั้นของแนวเทือกเขาเนี่ย มีแนวทะเลทรายที่สำคัญด้วยกันหลักๆนะครับ3แนวทะเลทรายก็คือทะเลทราย เกสแซนดี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทะเลทรายกิบสันแล้วก็ทะเลทรายเกรทวิกตอเรียนะครับ3ทะเลทราย ต่อไปนะครับ พื้นที่ต่อไปนั่นก็คือพื้นที่ทางตอนเหนือขึ้นไปทางเหนือนิดหนึ่งนะครับก็จะมีที่ราบสูงคิมเบอร์รี่นะครับมาดูดิที่ราบสูงคิมเบอร์รี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ที่ราบสูงบาลาคีนะครับพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำปศุสัตว์สำคัญนะครับรวมถึงมีทะเลทรายทานามิอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูทะเลทรายทานามินะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นขึ้นเหนือไปนิดหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะของพื้นที่ราบสูงแล้วก็ทะเลทรายในส่วนทิศตะวันตกนะครับรวมถึงทางด้าน เหนือขึ้นไปนิดหนึ่งด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเขตพื้นที่ราบนะครับเขตพื้นที่ราบสำคัญของออสเตรเลียนะครับก็จะอยู่ในแถบที่ราบลุ่มแม่น้ำเมอร์รี่แล้วก็ดาลิงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีที่สำคัญนะครับซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของออสเตรเลียนะครับ ที่ราบที่สำคัญอยู่ตอนกลางก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับมาดูนะครับเนี่ยแถบนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ชุมชนแล้วก็ เมืองส่วนใหญ่ของออสเตรเลียนะครับก็จะกระจุกตัวอยู่แถบทางด้านทิศตะวันออกทางนี้ด้วยนะ เนื่องจากมันเป็นที่ราบที่ อุดมสมบูรณ์นะครับมีแหล่งน้ำนะครับซึ่งแตกต่างจากทิศทางตะวันตกซึ่งมันแห้งแล้งนะฮะ พื้นที่นะครับแถบนี้นะครับมีถูกขนาบด้วยพื้นที่สูงนะครับทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็ที่ราบสูงด้านตะวันออกนะครับมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบเกือบจะต่อเนื่องกัน1 ใน 4 ของประเทศเลยนะฮะสังเกตว่ามันกว้างใหญ่มากนะครับ พื้นที่ราบ ต่อไปก็คือพื้นที่ราบรอบอ่าวคาเพนเทเรียนะครับมาดูนะฮะอันนี้ดาริงนะครับ คาเพนเทเรียก็อยู่ด้านนี้จะเห็นว่าเป็นสีเข้มๆนะครับรอบอ่าวก็จะเป็นพื้นที่ราบขนาดใหญ่นะครับ อยู่ทางตอนเหนือ ที่ราบนัลลาบอนะครับอยู่ทางตอนใต้นะครับแถบนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ราบที่แห้งแล้งนะครับแถบนี้ แล้วก็ อยู่บริเวณอ่าวที่เรียกกันว่าอ่าว Great Australian Bight นั่นเองนะฮะบริเวณนี้นะฮะ อยู่ใกล้ทะเลนะครับแต่ว่าแห้งแล้งนะฮะ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือที่ราบรอบทะเลสาบแอร์นะครับตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะครับที่ราบรอบทะเลสาบแอร์ แบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแห้งแล้งเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังติดกับ ทะเลทรายซิมสันด้วยนะครับอยู่ด้านบนนี้ทะเลทรายซิมสัน เป็นพื้นที่รอบทะเลสาบแอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดของทวีปออสเตรเลียด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะครับทะเลสาบแอร์เนี่ยก็เป็นทะเลสาบที่เป็นทะเลสาบน้ำเค็มครับบริเวณพื้นที่แถบนี้เป็นพื้นที่ราบก็จริงนะครับมีแหล่งน้ำก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะประกอบ การเกษตรได้นั่นเองครับมันจึงไม่ค่อยมีคนที่จะไปทำแล้วก็อยู่อาศัยมากนักนะครับ ต่อไปครับลักษณะที่3ก็คือลักษณะภูมิประเทศแบบเทือกเขาด้าน ทิศตะวันออกนะครับ บริเวณทิศตะวันออกแล้วนะครับทีนี้นะฮะ เป็นเขตพื้นที่เทือกเขาสูงนะครับแถบนี้นะฮะโดยวางตัวจากทางเหนือ ไปยังทางใต้จะสังเกตเทือกเขานะครับ มีเทือกเขาที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเทือกเขา Great Dividing นะครับเป็นแนวยาวอย่างนี้เลยนะฮะ Great Dividing นะครับมียอดเขาที่สูงนะครับที่สุดนั่นก็คือชื่อว่าเทือกยอดเขา คอสซีอัสโกนะครับมีความสูงถึง 2,228 เมตรนะครับ2 กิโลกว่าเลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ของแม่น้ำเมอร์รี่และดาริงซึ่งลงมายังที่ราบลุ่มแม่น้ำเมอร์รี่และดาริงที่เป็นที่ทำการเกษตรสำคัญนั่นเองนะครับ โอเค นี่เองนะครับ Great Dividing และที่สำคัญก็ยังเป็นยังมีเทือกเขาอยู่ทางด้านล่างนะครับซึ่งเป็นแนวเดียวกันนะครับต่อทอดลงมาจากทางเหนือลงมาทางใต้อีกนั่นก็คือเทือกเขาออสเตรเลียนแอลป์นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำเมอร์รี่และดาริงนะครับ ต่อไปครับบริเวณที่สำคัญไม่เหมือนที่ใดในโลกนั่นก็คือบริเวณที่เรียกว่า Barrier Reef นะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มองเห็นได้จากนอกโลกด้วยนะครับถ้าใครเคยไป search ภาพมาเนี่ยจะเห็นว่าดาวเทียมเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแนวปะการังที่นี่ใหญ่มากๆนะ มีระยะ ความยาวของแนวปะการังนะครับถึง 2,000 กิโลเมตรนั่นเองนะฮะเยอะยาวใหญ่มากนะ พื้นที่แถบนี้ครับก็จะเป็นแนวปะการังที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มากที่1เป็นอันดับโลกนะครับ แล้วก็ถูกจัดให้ได้รับการดูแลนะครับ เป็นแหล่งมรดกโลกที่สำคัญทางด้านของอุทยานธรรมชาติทางทะเลด้วยนะฮะ แต่ทุกปัจจุบันนี้นะครับกำลัง เจอวิกฤตกับ ภาวะโลกร้อนนะครับทำให้เกิด ภาวะของพลังฟอกขาวนะครับ ตอนนี้กำลังวิกฤตมากนะฮะเดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดูนะฮะ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียจะเห็นนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ นี่นะครับ Great Barrier Reef นะครับ ซึ่งไอแนว Great Barrier Reef เนี่ยนะครับมันมีความสัมพันธ์กับแนวเทือกเขา Great Dividing นะครับ เนื่องจาก นักวิจัยเขาได้ทำงานวิจัยนะครับว่า บริเวณพื้นที่ป่าด้านบน มันจะสัมพันธ์กับแนวปะการังที่อยู่ ในทะเลด้านล่างนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าพื้นที่ ด้านบนเนี่ย ประสบปัญหา ภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้ง มันก็จะส่งผลต่อแนวปะการังที่ก็จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นมันน้อยลงด้วยนะฮะ รวมถึงภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวปะการังเนี่ยครับ Great Barrier Reef นะครับ สวยงามนะครับ เป็นภูมิประเทศที่สวยงาม เป็นแนวปะการังทั้งหมดนะครับ คือลักษณะภูมิประเทศที่สำคัญของออสเตรเลียนะครับ ที่เราจะต้องทำความรู้จักไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สูงแล้วก็ทะเลทรายด้านทิศตะวันตกนะครับ มาอันที่2ก็คือที่ราบนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำดาร์ลิงเมอรี่ดาร์ลิงนะครับ อ่าวคาร์เพนเทเรียที่ราบนาราบอแล้วก็ที่ราบทะเลสาบแอร์นะครับ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเทือกเขาทางด้านตะวันออกนะครับ ก็จะมีเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขา Great Dividing นะครับเทือกเขาออสเตรเลียนแอลนะฮะ และที่สำคัญจะลืมไม่ได้ก็คือแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นคือแนวปะการัง Great Barrier Reef นั่นเองนะฮะ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับในช่วงนี้สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ